กูเตรียมเงินใส่ซองให้มันห้าพันแล้วเองอ่ะจะใส่เท่าไหร่
อะไรนะ ห้าพัน สมัยเนี้ยไม่จำเป็นต้องใส่ซองนี่ โอนไปก็ได้หรือว่าฝากเพื่อนไปก็ได้นี่
อะไรของมึงวะพี่ต้องใช้รถต้องไปงานแต่งไอ้ชงมัน
ก็เมื่อคืนโรคหัวใจแม่ผมกำเริบตอนนี้นอนอยู่ที่โรงพยาบาล ผมขอยืมรถหน่อย
มึงคิดว่าชงมันต้องการเงินห้าพันงั้นเหรอ จนป่านนี้แล้วอะ มึงยังไม่เข้าใจเหรอวะ
พี่จูน ไอ้ชงได้โทรหาพี่ไหม โหนี่พี่เตรียมซองไว้แล้วเหรอ
เออ มันโทรหากูนานแล้ว ไม่นึกเลยว่ะว่าคนอย่างไอ้ชงเนี่ยมันจะแต่งงานก่อนพวกเราอีก
นี่เราเข้ามาทำงานในเมือง สี่ห้า ปีแล้วนะ ปกติไอ้ชงไม่เคยโทรหาเราเลย อยู่ๆมันโทรมาหาเราพี่ก็รู้อยู่แก่ใจนี่ว่ามันต้องการอะไร
เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กพูดอะไรแบบนั้นวะ นี่กูเตรียมเงินใส่ซองให้มันห้าพันแล้วเองอ่ะจะใส่เท่าไหร่
อะไรนะ ห้าพัน ใหญ่ชงนี่นะ ให้มันห้าร้อยอ่ะก็มากพอแล้ว งั้นผมขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่ามันไม่ถูกนะพี่
อะไรของมึงวะ
ไอ้ชงมันจัดงานแต่งที่บ้านเกิดมาเลยนะ สมัยเนี้ยไม่จำเป็นต้องใส่ซองนี่ โอนไปก็ได้หรือว่าฝากเพื่อนไปก็ได้นี่ อย่าบอกนะว่าพี่จะกลับไปร่วมงานแต่งมัน จากนี้ไปบ้านมันตั้งห้าร้อยกว่าโลเลยนะ
นี่พิง พี่จะบอกอะไรเองให้นะ ไอ้ชงเราสองคนเนี่ย เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วอีกอย่างเราก็ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี โอกาสแบบเนี้ยไม่ได้มีบ่อยๆนะเว้ย
ไม่ได้มีบ่อยๆงั้นเหรอ งั้นพี่จะกลับอ่ะพี่ก็กลับคนเดียวเลยผมขอตัวก่อนนะ
ไอ้พิง ไอ้พิง
พี่จูนพี่จูนผมขอยืมรถหน่อย เร็วสิพี่
อะไรของมึงวะพี่ต้องใช้รถต้องไปงานแต่งไอ้ชงมัน
ก็เมื่อคืนโรคหัวใจแม่ผมกำเริบตอนนี้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลผมต้องไปหาแม่ผม ผมขอยืมรถหน่อย
อะไรนะ แล้วทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อคืน มาเอาอะไรป่านนี้
ก็เมื่อคืนผมดื่มหนักไปหน่อยแม่ผมโทรมาตั้งหลายสาย ผมหลับเป็นตายเลยไม่ได้รับอ่ะ
แต่ว่าจากนี้ไปบ้านเราตั้งห้าร้อยโลแล้วนะ
อย่าว่าแต่ห้าร้อยโลเลยพันโลหมื่นโลผมก็ต้องรีบกลับ เร็วสิพี่ผมขอยืมรถหน่อย นี่อะไรของพี่เนี่ยพี่ยังมีอารมณ์มาหัวเราะอีก
แม่มึงอะถึงมือหมอตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว รู้สึกว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วด้วยอยู่ในห้องพักฟื้นอะ
อะไรนะ
ว่าไงชง โทรหาพี่สะดึกมีอะไรหรือเปล่า
พี่จุน แม่ไอ้พิงอ่ะโรคหัวใจกำเริบพี่
อะไรนะ
แต่ว่าตอนนี้ผมได้ส่งไปถึงมือหมอแล้วนะฝากบอกไอ้พิงทีว่าไม่ต้องเป็นห่วงแม่มันปลอดภัยแล้ว
กูต้องขอบใจมึงแทนมันมากนะถ้าไม่มีมึงเนี่ยมันต้องแย่แน่ๆเลยอะ
ขอจงขอใจอะไรกันพี่เราเป็นเพื่อนมาตั้งแต่เด็ก
โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันวันงานแต่งมึงแล้วกันนะ
ได้ครับพี่ อย่าลืมกลับมานะพี่
กลับไป ผมต้องไปขอบคุณไอ้ชงด้วยตัวผมเอง แล้วใส่ซองให้มันห้าพัน
นี่มึงพูดอะไรของมึงวะ มึงคิดว่าชงมันต้องการเงินห้าพันงั้นเหรอ จนป่านนี้แล้วอะ มึงยังไม่เข้าใจเหรอวะ เรามาทำงานไกลบ้าน ไม่มีใครดูแลพ่อแม่แทนเรา เรามีเพื่อนที่อยู่ใกล้บ้านช่วยดูแลพ่อแม่แทนเรา มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ถ้ามึงอยากจะขอบใจอะถ้าเขามีงานอะไร มึงก็ต้องไป โดยเฉพาะงานแต่งกับงานศพ เพราะงานพวกเนี้ย สักวันเราก็ต้องมี
มันก็ถูกของพี่
รออะไรล่ะงั้นเราไปงานแต่งไอ้ชงด้วยกัน
ไปครับพี่
จะปลอดภัยแล้วด้วย อยู่ในห้อง จะปลอดภัยแล้วด้วยอยู่ในห้อง อยู่ในห้องพักฟื้นน่ะ จะปลอดภัยแล้วด้วยตอนนี้ก็อยู่ในห้องพักฟื้นน่ะ พักฟื้น พักฟื้นพักฟื้น
แม่ไอ้อ้ำแม่ไอ้ชงแม่ไอ้พิงมันโรคหัวใจกำเริบ